โรคงูสวัดนะครับหรือว่าที่ภาษาอังกฤษนะฮะเราจะเรียกว่า zoster หรือว่า shingles นะครับเกิดจากการติดเชื้อไวรัสที่ชื่อว่า varicella zoster virus ซึ่งเป็นไวรัสที่ก่อโรคสุกใสในเด็ก เมื่อเกิดโรคสุกใสปุ๊บเนี่ยพอผื่นหายนะครับเชื้อไวรัสจะหลบซ่อนอยู่ในระบบประสาทของเรา เมื่อเราอายุมากขึ้น หรือเมื่อเกิดภาวะที่ทำให้ภูมิคุ้มกันต่ำลง ไวรัสตัวเดิมนะครับจะกลับมาในรูปของโรคงูสวัดดังนั้นนะครับโรคงูสวัดจึงไม่ใช่โรคติดต่อโดยตรงสำหรับผู้ที่มีความเสี่ยงนะฮะต่อการเกิดโรคงูสวัดนะฮะทุกคนที่เคยป่วยด้วยโรคสุกใสมีโอกาสจะเกิดโรคงูสวัดเมื่ออายุเพิ่มขึ้น กลุ่มที่ 2 ก็คือกลุ่มที่ภูมิคุ้มกันต่ำเช่นผู้ป่วยภูมิคุ้มกันบกพร่อง ผู้ป่วยที่ได้รับยากดภูมิ ผู้ป่วยปลูกถ่ายอวัยวะและไขกระดูก รวมถึงผู้สูงอายุ โดยเฉพาะผู้ที่อายุ 50 ปีขึ้นไป อาการของโรคงูสวัดนะครับหลักๆเลยนะครับ มักจะเริ่มด้วยอาการอาจจะมีอาการคันหรือปวดแสบปวดร้อนบริเวณที่จะเกิดรอยโรคหรือเกิดผื่น หลังจากนั้นนะฮะก็จะตามมาด้วยมีลักษณะของผื่นแดงหรือตุ่มน้ำใสเกิดขึ้นตามแนวของเส้นประสาทนะฮะโดยหลักๆ มักจะขึ้นบริเวณของลำตัวแขนขา ในบางรายก็อาจจะเกิดที่บริเวณใบหน้าได้ เมื่อเกิดตุ่มแล้วนะฮะก็อาจจะมีอาการเรื่องของอาการปวดแสบปวดร้อนปวดเส้นประสาทร่วมด้วย ในบางคนอาจจะมีไข้หรืออ่อนเพลียมากขึ้น สำหรับการรักษาโรคงูสวัดนะครับ โรคงูสวัดเองนะครับมียาต้านไวรัสที่ใช้รักษาได้นะฮะ โดยยานั้นจะมีชื่อว่ายาอะไซโคลเวีย วาลอะไซโคลเวีย หรือว่าแฟมไซโคลเวีย อย่างไรก็ตามนะครับ ยาเหล่านี้ต้องถูกจ่ายโดยแพทย์หรือบุคลากรทางการแพทย์ที่ได้รับอนุญาต สำหรับรายที่มีอาการปวดเส้นประสาทนะครับ หลังจากที่ป่วยด้วยโรคผื่นงูสวัดแล้วนะครับ ก็แนะนำให้ใช้พวกยาแก้ปวดนะครับ เมื่อมีอาการปวดมากนะครับ แล้วก็พยายามพักผ่อนให้เพียงพอเพื่อรอให้ระบบประสาทนั้นฟื้นตัวนะครับ และอาการปวดนั้นดีขึ้นสำหรับการป้องกันโรคงูสวัดอีกวิธีหนึ่งที่ทำได้นะครับ ก็คือการฉีดวัคซีน ซึ่งในปัจจุบันนะครับ วัคซีนสำหรับโรคงูสวัดมีอยู่ด้วยกัน 2 ชนิด ชนิดแรกนะครับ เป็นวัคซีนที่เรียกว่าวัคซีนเชื้อเป็น เกิดจากการนำไวรัสวาริเซลลาซอสเตอร์มาทำให้อ่อนฤทธิ์ลง แล้วก็ฉีดเพื่อกระตุ้นภูมิคุ้มกันของร่างกาย แนะนำในผู้ที่อายุ 60 ปีขึ้นไป โดยวัคซีนชนิดนี้นะครับมีประสิทธิภาพในการป้องกันโรคงูสวัดอยู่ที่ประมาณ 50-60% และสามารถจะลดอาการปวดเส้นประสาทหลังจากป่วยงูสวัดได้ประมาณ 60-70% เนื่องจากเป็นวัคซีนชนิดเชื้อเป็น จึงเป็นข้อห้ามในการฉีดวัคซีนชนิดนี้ในผู้ป่วยที่ภูมิคุ้มกันต่ำหรือผู้ป่วยที่ตั้งครรภ์สำหรับวัคซีนชนิดที่2นะครับเป็นวัคซีนที่เราเรียกว่าวัคซีนชนิดไม่ใช่เชื้อเป็น เกิดจากการนำโปรตีนนะหรือส่วนประกอบของไวรัสมาผลิตเป็นวัคซีน วัคซีนชนิดนี้ต้องฉีด 2 เข็มห่างกัน 2-6 เดือน มีประสิทธิภาพในการป้องกันโรคงูสวัดได้สูงถึง 80-90% และสามารถลดโอกาสที่จะเกิดอาการปวดเส้นประสาทได้ประมาณ 85-90% โดยมีข้อบ่งชี้นะฮะในการฉีดนะฮะสำหรับผู้ที่อายุเกิน 50 ปีขึ้นไป หรือผู้ที่อายุน้อยกว่า 50 ปี แต่มีภาวะภูมิคุ้มกันต่ำ อย่างไรก็ตามในผู้ที่ตั้งครรภ์ขอแนะนำให้ปรึกษาสูติแพทย์ก่อนที่จะรับวัคซีนชนิดนี้ อย่างไรก็ตามครับถ้าหากฉีดตอนที่อายุมากขึ้น ประสิทธิภาพในการป้องกันโรคก็จะลดลงสำหรับผลข้างเคียงของวัคซีนทั้ง2ชนิด ถือว่าค่อนข้างน้อยนะครับ โดยอาจจะมีอาการปวดหรืออาการบวมแดงนะครับบริเวณที่ฉีดได้นะครับ หรืออาจจะมีอาการไข้ต่ำๆหลังฉีดวัคซีนได้นะครับ ซึ่งสามารถจะรับประทานยาลดไข้หรือยาแก้ปวดบรรเทาอาการได้ และวัคซีนทั้ง2ชนิดนี้นะฮะก็มีบริการนะฮะที่สถานพยาบาลในสังกัดคณะแพทยศาสตร์ ทั้งในศูนย์ศรีพัฒน์และศูนย์เวชศาสตร์ผู้สูงอายุ โรคงูสวัดนะครับเป็นโรคติดเชื้อนะครับที่มีความเสี่ยงที่จะเกิดมากขึ้นในผู้ป่วยที่ภูมิคุ้มกันต่ำหรือผู้สูงอายุ และมีโอกาสจะเกิดภาวะแทรกซ้อนรุนแรง ดังนั้นการป้องกันโรคจึงมีบทบาทสำคัญมากกว่าการรักษา โดยการทำร่างกายให้แข็งแรงนะครับ สร้างเสริมภูมิคุ้มกันของตนเอง ด้วยการรับวัคซีนเพื่อป้องกันโรคครับผม